ชินเหิ้นเิ้ะชิ้นเลยนะลงดาวมังดูชิ้นไปเลยเชิ้นเลยเนอเชิ้นง่ฮะชิ้นง่ปะฮะชิ้นปชินป้ะเอาเ้าเเราเคยได้ชิ้นหมูกระไไม่เท่าเเคยฮักเคยแพง่ายมากเลยอได้ชิ้นหมูกระไไม่เท่าจใจด้ขอบใจเเคยลายได้กินยังแล้วชินหมูนะ นั่งลยน, <c oughs> นั่งนั่งพอกินได้หรือสีมือธรรม่ไดนะ้พอก,กินตีนหมูป่าพอกินมันเป็นเร่อสีมูป้านะถามพอกินทึวอ่หรือเปล่า <c oughs> พ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามแล้วก็เข้ามาชมนะสบายดีตอนคำขำทุกคนเลยเดี๋ยวนี้ก็ประมาณนั้นเจ็ดโมงทุกคนคาราฮอตนะอันพอดีเมื่อคืนนี้เฮาันขึ้นไปเอามูป้าน้าาหมมอนทุกคนเลยคนได้เลยเข้าลงมาแล้วก็เข้ากับรันท้าคลิปให้เบิรงเลยนะตอนเขาปั่นนะทุกคนพอดีคาะหมอนเขาพี่สะพ้ายเพื่อนกระถ่ายเอาอยู่นะแต่ว่าเฮ้าในตื่นมาเข้ากับไปหน้าทุกคนเลยไปหน้าเลยกัไปยิงโง่ทุกคน พอดีเฮาเข้ามาแล้วกะพอดีค้ำเลยที่ได้กินแม่เพื่อนบ้านเพื่อนแบ่งอันหมูป่านะเอาไปให้สาวตีนุ่ยเพื่อนทุกคนะเลยเธอเหาไปเธอนะเฮ้ยค<อ>ันเลยนะจันหน์่ะเดี๋ยวเฮาสีเอาไปเธอทุกคนเลยเดี๋ยวคนเบิ้งนะเฮนะาเฮาช่วยหน่ะเท่าทุกคนะเลยัวนี้เห่ามือเห่านะเนยนะเขาแม่ไปิ่งกำลังกินข้าวเดี๋ยวเาดูเบิ้งก่อนทุกคนเลย มาไรมบไปทําไรบ้างดีนะมีนะเอาซีหมูไปเพิ่าลน้อยมาีนีโธ่โธ่คือบอกมาเฮิ่ส่วนเสาสาตะนอยได้อเสาตะนยเทากัท่อนไปเฮิ่ทุกคนย่ามาทอนจะไปเพิ่มต่างห้านะเฮ้ยเห็นบ่บ่ไรเอ้ยมาไรนี่รู้จักใจพี่จริงๆเอออยัามาทอนจะไปกลกขึ้นทุกคนเลยอยไปกางเว้นทุกคนบอุ้คนผลีมานีเนี่ยาไรเพิ่เพิ่ยูเฮิ่มทุกคนคอยเอาไปเลี้ยงโง่นะก็เลยม่ได้เอาไปเิ ยางมาขึนนี่น่นนไร่ผพนขี้คานั่นไปได้โง่้วยคนมือนั้นมือนั้นเมือนั้นกับอันวาเจ็บวาเจ็บโหเจ็บเห่ท้กคนแมือั้นไปลักไปที่มือจงเฮอมาไรเนาะมาไ้มาไรอ้ามือมือจงเฮ่อเด้มือจงเฮอบานไปเลยบานบานบึงก็อไปเลยทอนใส่ไหลเขกนเลยได้เลยฮขบมอ่อนด้ป้อ่นมอนนะขบมอเพ่อนเขาโอ้บอฮงกระดูกเพื่อนเลยนะเฮ แขงกะดูเพ้อเลยเนอะกะดูโอยแล้วสีมันเขียเอะเอาเมือต้อนนั่นพอเท่าแม่เท่าแล้ว่าสีหมูป่าเลยฮะเมื่อไงโอหัวทอดจะไปตัวนูละเอาขามันมาเลือกเอาออาสันมันเถอะเอาเจ้านี่แห้งโอยมันโนนะโถเอาเท่าหัวทาแม่เท่ามาแล้ว่าตัวเล้นเป็นสีมันนะโอ้เหหัาทอดสิคันได้ในนั้นลูกเคยหเราเคยแพงกัไดแ้ั่ไหมเคยหกเเคยแพ้เอาโดกขาหมดเลยเนาะ นี่นนแ,แม่กะโอ้แม่กะเล่มกระดูกมันเลยนะเล่มกระดูกมันชี <c oughs> ้มาเพื่อน้องจินดูวเชียเออเอาเพื่อลูกเพิร์ม,มันทุกคนได้ชี้มันนะได้กลิ่นตำมะโถกับปิ้งป่ามันทุกคนเลย <c oughs> ต้มหวานได้ต้มหวานพร้อมโอ้ของหวานม้ามรุ่งหมดทอนแล้วโฮ <c oughs> แมนบ๊อบบรรลุบนห้องนะข้าวเราจะไปหาน้องจินนุ่งอีนะฮะบ๊อจะไปเอ็ดส้มกลางคืนวะโอ้ยบ๊อบบ๊อบเป็นไรเอ็ดส้มน่จะเปิดไฟอยว่อะอื่ปิดไฟเอ็ดส้มมาทอดาทุกคนโอ้แบบอบบมอนนี่ต้องเลินคันบ๊อนึ่งเถอะเลินคันเป็นพันน้อยเรีวบร้เลยเนาะเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยเนาะบ๊อบเป็นพันน้อยเรียบร้อยได้แล้วได้กินข้าวหอบบ๊อบ อันบะม่อนมานี่ขาอันนี้เป็นพอเพราะเขาไล่เป็นป่ะเฮ้ยสาลาโนยบ่พอปลา้อยหรือว่าพ่ออีลา้อยบะม,อม่อนด้วยขมเฮ้ยบะม่อนเลยตพี no. yeah. <c oughs> <in issements> Is ่ท <c oughs> ุกคนเสีเท่าๆตรงนี้กาเลยห้ดูให้นกเงินี่เขากินแล้วก็่อไป นี่ันเดยนี่โอ<ฮ>้มันกระไล่เตัวนี่นี่สคนของมาไล่เอาไปเพิ่นชาวน้อยไายแบบนี้่อนีนมัหรฮะก่อนี้ีย้ยงาาามาีลื้อมีลื้นด้วทนะุกคนเลยแมยเพื่อนปั่นเะนะพิ่น,พนนะทุกคนบมมีลื้อไม่ม<ห>ีลื้นนะเอาบั่นแล้วโอ้นี่กับคะแนนคะแนนผ่านม้อนเพิ่นทุกคนเลย <laughs> นี่ก็ต้องได้รับอนอนุญาตจากพันม่อนทุกคนเพราะว่าพันม่อนเหิืนได้ทุกคนพ่านม่อนโมเลกต่ำเลยน้อยเามาจะบูขึ้นนีโอ้ผันม่อนเนี่ยพนม่อนคาหามทุกคนพูดหามมาะลยตอนนี้เท่าก็เลยไปเฮิ่นเอาเฮิร์ไปเฉาทุกคนบอไล่ก็ได้ได้พูดหามแล้วทุกคนพูดหามไปเพิ่์สาระน้อยเอาเฮิร์สาระน้อยแล้วปะเอาเฮิสาระน้อยแล้วพูดหามวันนี้บ่นม่อนได้เอาใจเฮิรพอเท่าแต่ละคนพอเท่าไปเท่าแต่ละคนเนี่ยโมเลกกะไปเอาใจพอเท่าไปเท่าันบนบมไลก โอ้ไปวันนี้มายิ้มดีแล้วอะได้เป็นเพื่ะนว้าวันนี้เธอไปกางเว้นวันนี้นะมาแล้วรอบนี้วันนี้ทุกคนฮะรอบนี้วันนี้เป็นเพื่นเลยฮะไปเพล่อนเลยมาแล้วเป็นเพื่นเลยบ่ายข้าวเพื่นบ่ายเชื่อเดียวเป็นเพื่นเลยเฮ้ยโอ้ไรไปดมชาแล้วน้อยยิ้มดีแล้ววันนี้เว้ยบอยยิ้มดีมันแต่เข้าวแล้วดีมันแต่เข้าวแมนบ่ะแมนแน้ฮะเดี๋ยวเ้ามาซื้อซื้อต่ำก่อนซื้อต่ำไปกินทุกคนเลย

พอดีล้วางก็ตกเก่าไปเลยไปทุกคนเลยมันนี่สีปลายเลยทุกคนเดี๋ยวไปเบิ้งกันเดียวนะไปเอาชิ้นหมูเพิ่มเสาแอร์นะเพื่อนสีดีเจอหรือบ่นะเพื่อนที่เคยกินชิ้นหมูหรือบ่นะชิ้นหมูป่าทุกคนเลยไปตอนกลางคืนทุกคนเลยตอนกลางเว่นพัด เฮาไปเลยโง่นะแต่เอฟว์แตเอฟว์ว่าดีใจวะทุกคนประทอนหนาวสิหมู่ไปเฮ้อเลยเนาะ i it

ซื้อซื no. <ơi S 2> ้อตัวเลยนะเอ้หาเลยซะเเร่พี่ตัวนี้พี่เฮ้ยนี่บอลลรถพี่เได้ขยิบขดูวิ่งขนมขนี่เหมือนหมืนลห้องเขาอ้าวิ้นก็หองมืนนี่ห้อต้องชินห้องชิ้นชิ้นก็ชิ้ิ้นปะีเฟย์นะล่งดาวมันดิ้นพี่เลยเฮ้ยเลเนาะชิ้พี่เล่น ชิงโง่ฮิงโง่วะฮินเพินเพะเอาฮะคือเอเอจักอเลยนะหฮเอาคือจักเราดเนี่เหเห็นคลิปแมวาซ่านี่เอามันขึ้นแล้วมันจะมือละพอดีมือสานี่ฮ้าไปเลงโง่ทุกคนเลยเาเลยบเริ่มาไม มาไล่อำเภอ,อเเว้นนี่ข้ามหมู่ตัวเสาเนฮะได้ะเยไปเช่าลยนะไมเช่ายทออสบายดีทุกคนโอ,โอ้มนอนได้องมาต้อนทุกคนเลยเฮ็ดเพื่อ,องมือนี่คือบราเห็ลงคลิปลงครับนเลยที่ทานนีมาเฮ้อันมือบได้ไปหาที่วทุกคนเลยระายู่เเบ้อะยนเอาแบตใั้ gì à, Nè À, chắc ừ, phải phải là phải bảy tờ đạt Bảy tờ đạt mà mưa văn vậy rồi Nè, bảy tờ đạt Ồ, đáy băng hòm bác phải phải Bác xin nghe bác <laughs> Bác <laughs> xin <laughs> nghe <laughs> กูเคยมูป่าเออกูเคยได้ชิ้หมูกระฝ้าไม่เท่า <c oughs> เคยฮักเคยแพ้ามาไอ้เลยดเ,ยเ <c oughs> ด้อได้ชิหมูกระมเท่าใจใจดขอบใจกหเคยไล่หลยบอลเด้แบงเ้าบอลละเขาอ้โมยหมูฟันสองซอปายไปบมได้หม่อดได้เออผนได้เพื่เดียว <c oughs> เฟินขึ้นเหง้าบอกยิ่งเนาะเพิ่นขึ้นไปเพื่อ,อ,อ,อเดียวว่านนี่แหละคอยอ้อมเป็นหน้าอะไรกับปั่นถ้าเขาจู้ที่บบอเขาไปหามน้ำไปเอ็ดแล่น,น้ำเลยเขาค้นนะก็ดิกัะ<ม>ข,า,ขาหนึ่งกับปัน่นเลยกับมีเพอ,อ่์อีจักเข้าไประจำเขาสามารเอ็ดพูดขายได้มันนะ้ยก็ได,ดได้ซื้อเครือ่อ,อดงเพิ่นขึ้นดูขึ้นด่านมัมาเฮือกไม่หูเสียดอกด๋อโอ้ก็ได้ดก,กินห่อนถึงอยู่ดอกอันไข่โมยกเฮิื่น้ว ไทยโบยเนี่ยผู้วิไลอังมาเฮ่นะพี่สาวเพี้ยนแน่มาไล่กันดิแต่มาค่อยไปหน้ามานนิดย็ดขายเพจาะนั้นจะหน้างงินอืมมาเว้นนี่ป่ะอืมเออมาเว้นนี่พี่โตจานนี้นั่งจุ่มข้าวสารทุบินกันแ้วทุบกัได้เลย่นี่ทุกคนซื้อตำมาสู้ชาวแอรกินโอ้ยนาแห้งเด้อลูกเคยร้านเฮ่ยังซื้อำมาพระพี่สาวทำ กีน <icana>, หมูป่าพ่อไม่เท่าใขรด้ไหเข้ <refin apa. S 1> ขาซื้อดำต่ำต่ำทะเลน่าต่ำต่ำทะเลเี่ชิปีบได้เลยเลยเลยชีชีเยะโกนึงนะคือกันเมื่อะคือเดียวมืดเลยต่ำเดียวนะโคกทไป4จ้างชีชบโคกี่งฮะชีชีบ ก <c oughs> าใส่มากินข้าวแรกเรือวนี้นะปาจักก็ทอดมากามมากินข้าวแรกเป็นเินเนาะเงินเยอะชิมูเนาปจจักตึงท้อง่ากินชหมูตึงท้องไวเนาะส่งละแค่ห้หบนี่พอเกียวล้วลาน่ะเยอะพอเกียวแลดาย

เนดแปลกนะบน่นบ่กบ่นเ,นเลมอยู่ก้อนหัดลมเพิ่นนึงอารมุ่มนึงหลมนะไม่ลายเลยม่ายลมมันงามกว่า้านเลยตีเพิ่มไป้เพ่นะไรลายเลยเอาไปขายตลาดอาอนนะเอาสะพอนได้เนาะมัดเสล่หนีมัดามนเออผักหอมมาได้บ่าผหอมไนหะ ายไปแล้วน้ำหวานแล้วอ๋อสำหรับอยู่แล้วรู้ตำทมหรือหนาน้ำทมโมชนนัน่นแหลตั้งต<อ>ั้งชนแล้วไดยเปไขายมืน่นนะตอนนี้ปะเออเอเอี่ทีหาหา่ทดินไ้กที่จะตัดงหะเนาะจัดเลยจะแบ่งขนาดกไหมเอาไว้กระจานหนึ่งอกิน้มคะ เอตอักเอเขาตักเลยเขาครอะพอแล้วพอแล้วพอแลเมาเสลาเลยพอแ้วตอนนั้นจงเงี้ไปนะขอบคอบบขอบนเบขาเขออบขอบีออบขอบขอบบขอบอนขอบขอบขบ่อบาอเลยบขบอบออบบมเอบ่งอออบออ สองจานพวกตำนีของบ้านได้กินจรกงแล้วะซีนมูนะนั่งเหรฮะยนั่งนั่งพอกินเถอะซีนมูธรรม่ได้เลยกินทุกทีหมูป่าเพื่อกินมันเป็นเลือดซีนหมูป่านะ ทำมพวาะกินร้อนหรืไเปป่ะคือเดียวเนี่ย้อมัน่มีมั่นเลยไม่มั่นเหรอไม่เงี้ยมันจะซินพักอ่ะถือเขาแรงกูเถอะเขาแรงล่ะทอดปลานี่วะนี่เหการมีจ้ะมีเหรออมไม่ย Cá ừ, cho con dành cho ừ. con cá nha con mất mày Xẹp bơi xe bơi sợi chưa bơi sợi Bộ hết bơi sợi bơi đúng bơi sợi bơi sợi bơi sợ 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 bơi không ừ

thế mà xếp củ củ ai đó củ cả tiệm <laughs> nó củ cái hết đấy củ lắm à em cho một coi đây để nướng nướng <laughs> bạn mới thấy tiệm tiệm mắt là rồi Rồi mẹ nó bị bát nó thêm hết rồi Ừ Mà bố mình nói nếp kì rồi đấy เสื้อเถอยจะใรนะของซี้าะอันนู้นยืนอยู่นัน่าเนะไปช่งมาเล่นัวนะสายเลจชงเลยหงายวอ๋อโอยอ้อยมาไอ้คันนี้ใหากไปอยู่เต๊ะแป๊ะป่ะพอปากกาอะไรดูก่อนปากาแดดมา Kìa hiệu im chưa đấy hiệu là bà hương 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 mở ra hương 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 đã hương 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 เพิ่มเพิ่มข้างวัดสาวข้างวัดอืมแซ่์ดีเพิ่มวัดนะบ้องอะไรอาหารเพิ่มเลทุกคนละวัลเลยละวัลเด้อะจ้ะข้าวจะตัดผมกับประจักรเลวทุกคนเลยข้ามาแต่หน้านี่เราเยอะข้าวจตัดผมเลยแบบแม่บอกเพาว่าเอาชิมูเพิ่มลุฟเพอร์ได้เห็นไหผมมาทอานัชิมัดได้ละ หน้าบางกับบางแต่ว่าบางอยู่นะแต่คนนั้นข้างๆมึงกระตุงอยู่เบื่อเงินจนโลกหัวฮอดพี่ยืดตากอยู่นี่นะ,ะเอาตาทำไมพี่จ้องเดือแล่นี่นวะยเย์นไปตัดผมเลยมาด้พัดแม่พัดวอาอ้ามน้ำแล้วนะเอาซีนไปเฮิ่นเสอเอ๋ห้ากัเลยเออ,อยาวาบาแบบบริเบกัเชื่อเสอ <laughs> เอมันท่าอยู่นะทุกคน <laughs> เนี่ยมาแลท่านะเออคลองกินเยอะเสอเอ๋นะ <c oughs> <c oughs> ขั้นอันดูคนขั้นอันไม่ยาวโบเซ็ตมาบอกก็คือสิบูจากเนาะลาเด้อบอกเด้อเฮ็ดสมุยอยู่ทุกคนบอกไอติ้ขั้นแม่แต่โบเซ็ตมาละขั้นรูจากอันมือมือขาวนี่ทุกคนตอนบลทอนเออคือสิแม่ต่อเพื่อนก็ต้องมาทุกคนแม่เพื่อนก็เซ็ตมาบปทอนไปได้แม่เพื่อนบ่ไม่ยาวไม่ยาวเซตบอกทุกคนปลาทอนมะสมุยอยู่ได้ แต่ก็เข้าใจอันปาโม่ับอันเรียกว่าลุงโม,งม่ปาโม่กับลุงมอนมน่ะแม่พี่ได้กินชินมหมูนะแม่จะกินชินหมูนะครับปาโม่กับละมโมนได้เข้าใจละมโมนเด้อฮะเข้าใจเอ้ยข้าใจลุง้ม่กับปาโม่เด้อพอท่อนเอาชิ้นหมูป,ปลามาให้แล้วมื้อเช้าจะให้กินทุกคนนะวานทีแรกนี้แกงนอไม้กินแกงนกไม้อันเอ้าแกงมืว้วน แกงอันไล,ล่กันเลยกินหอ่อเมือล็ดพอได้ให้กินเลยกินแกงน้นไม้เมื่อเวอนน้นเจนเจนเป็นกาตเตอร์แล้วเนาะไทโฮก็เนาะ <c oughs> โด่งเขียวมาแล้ว <c oughs> กินแตน่น้นไม้ทุกคนเลยหมูมี่เอียดแด้กินมาจากละหานกินแล้วพี่แต่น้นไม้กับชี่ลอมา <c oughs> ทอนก็เลยเอาเนื้อเอาเอาเนื้อมาให้ทุกคนเลยมื้อนี้ได้กินเนื้อเทุกคนมือน้อเช้าอาหารป่าผมเลยเนาะครั้งแรกของแสงแอ๋ได้กินซีนหมูป่าและได้กินได้ซีนหมูบ้านทุกคนทางอัน คอยกัน,น่าจะมือจังมือก็น,น่าจะสิดิขึ้นด่านนี่ทุกคนเพราะว่าอันคอยขึ้นไปเอาหมูในหม้อนอะค่อยขี่รถคอยขึ้นไปแหละรถค่อยสเตอร์มันมืดทุกคนค่อยปตายด,ด่านผมมันขี่มาไม่ได้เลยส,เต,สเตอร์อันสเตอร์น้อยมันเดี๋ยวน่าจะได้เอารถไถขึ้นไปเอาบ่รู้ว่าเฮาสิสิขึ้นไปแปลงอยู่ด่านทุกคนเลยขันรถไถขึ้นเอาก็น,น่าจะขั้นประมาณเดินไปทุกคนเลยถ้ามันแดดนะแล้วเกี่วเข้าไปแล้วจะขึ้นด่านนี้ โซนแวยอะไรเด้อโซนบ่บักตัวเองยังมีรถเลยยางเึ้นปะเจ้าย่างมาเละโอ้ยเฮ้ยขันขึ้นในป้อไปลึกหรือทางนะป้อตะขดย่างเลยยาะเหลียะเด้ตัวบ่เห็นเป็นอ่างกระเล้งกระเล็กบ่นะเล็กปี้รถตะบุยบุยไปรถนะรถจักรไม่ได้เอารถจักรแล้วบุยบุยไปรถไทยเลยใช่รถไทยกันรถไทยกันยะรถไทยกันแต่ว่ารถไทยนะขึ้นมีได้บัดขามานะหอมตัวนั่ะอันตัวเป็น นะบสันบ<อ>้นๆนะเด็กตัวสั้นนะน,น,น,นะมไม่ได้หรรันไปสั้นกแตตัวนั้นแล้วตัวนั้นเลี้ยวเอาตัวทางไฮอันเขาให้ไปว่าได้ไเขาเพื่ไปบอกยาวเฮาแล้วตัวนั้นเาข,ขเายาหวห้าวเขาเอทโฮตันลแล้วลอะไรแบบนั้นทางสงบายเขาเพื่อไปใช่ไหมเขาฟ้าทาง,<อ>าทางยาเข้าไปคนขึ้นด่านไลายนั่นเองเทปเลิศเดีย๋ยนี้นะซื่งเป็นเพื่อนพึ่งยุกทุกคน เดีย๋ยวาได้ไปขายเอะนเชีาไดไปตลาดทุกคนเลยจงพ่อเลยรชิขึ้นเป็นเม็ดพิ้นยัดเป็นโต๊รี่เหมืนปดไปเชี่วไปตลาดมืออื่นทุกคนมืออื่นไปมันตลาดรันพรัดตลาดนัดอาษะพอนเอาเวลาเล้อ <c oughs> ทำหม,มูว่าเม็ดเข้จะอัดเลยอัดัดสิทำเม็ดอะยอัด Uh huh. ออ่าายงบอทอนแล้ววะเอาสวยตุ้ทุกคนเจ๊เวนไม่เท่าไข่ไปด้ะไม่เอาไข่ไปด้ะฟาดด้วยฟีชอตมาเจียับเลยบอ้าคนเลยวันนี้เท่าสติมเมอร์เลยทุกคน <c oughs> ยามันดึกทุกคนเลย เดี๋ยวนี้ประมาณันยี่ห้อนเก้าโมงแล้วทุกคนอันถัดโมงวะแป้นลงปลายๆนะทุกคนเลยปีปีเห็น่เมื่อ,อะไรเดี๋ยวท่าสแส่มันมากแล้ทุกคน่อนไปเข้าห้องน้ำเลยมือเมื่ดแล้วแ,วะะแ้่ เมื่อไรจะทางกระพรบเด้อเมื่อไรทักันขึ้นเฮบายบายอยาลาเคยนอนขับขึ้นแจ้งน่าจะมือทุกคนเคยเมื่อสามนี้มมมเมื่อเงินจเาน่าจะตัดผมทุกคนเลยผม,ม,มจะไดตัดเนอะแบบเอืันแบบยะให้เห็นะกาดตาผมก็คือเป็นปัญหาแห้งเวฮ้ยฮาเว่ ทุกคนคือว่าคลิปนี้ฮอกกับ,บ่มีอย่างไรทุกคนเลยได้เอาซีนูเพื่อแสเอพันได้กินได้กินนําทุกคนเลยว่าเห็นได้ซีเพิ่นบอเพราะว่าเอาซีนูเพื่อแงซีดม,มึงแน่บันเป็นรสชาติแล้วเลยทุกคนเด,เดี๋ยวคลิปนี้ฮอกกัสิทธิ์ฟ้าซทุกคนฮากกับซมือไ,ได้ทุกคนเลยในทางกลับบ้านคือสิพร้อพร้อมปูนก็น่าจะบ้านเก้าโมงสบายดีไามบายพี่เลยสวัสดีสสดไปทำกระพายเด้อโอเคดูนเ่ทำมัน เอาทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้กับสีดิฟ้าทีมก่อนนะขอบมุกเจริพื่อน้อห้ท,ทุกท่านที่มาติดตามแล้วก็เขามาเป็นใจให้นะพอกันในคลิปต่อไปทุกคนเลยสวัสดีโคมุกนี่